แฮมสวัสดีครับผม วันนี้เราก็จะมาเกี่ยวข้าวนะครับผม วันนี้เราได้ของใหม่มานะครับผมก็รถเทรลเลอร์นะครับรถเทรลเลอร์ใหม่นะครับสนับสนุนโดยน้อยเกมนะครับ แล้วก็รถเกี่ยวนะครับผมอ้าว นี่ครับผมรถเทรลเลอร์ล็อกกี้นะครับผมล็อกกี้สายซิ่งนะครับ remap แล้วก็รถเกี่ยวครับนี่รถเกี่ยวของเรานะครับผม remap มานะครับเรียบร้อย ตัวแรงนะครับผมตัวแรงนี่เป็นไงรถเกี่ยวซิ่งนะครับพี่ไมค์การช่างนะครับผม นี่ครับผมพับอุ้มได้ด้วยนะครับคันนี้เดี๋ยวเราจะไปเกี่ยวข้าวนะครับผมข้าวก็ไม่เยอะนะครับประมาณสามไร่นะครับผมวันนี้ชิวๆนะครับ โอเคเดี๋ยวเราเอารถเกี่ยวครับขึ้นเทรลเลอร์ก่อนนะ นี่ครับผมท่อแบบลั่นมาก remap มาครับรถเกี่ยว remap remap หมดทุกคันเลยนะครับ นี่ remap ให้มันแรงนะ เสียงท่อนี่ฟิวฟิวอย่างเดียวอะ แรงจัดนะครับผมแรงจัด นี่ครับผม ต้นท่อซิ่งนะครับเห็นเขาเขียนไว้ตรงด้านหลังนะสติกเกอร์ด้านหลังนะ ไม่รู้ว่าจะใช่คนทำหรือเปล่านะหรือว่าอะไรก็ไม่รู้นะเออ เห็นสติกเกอร์มันติดไปอยู่นะ ไม่ครับผมขึ้นเทรลเลอร์คุณปู่นะครับ คุณปู่ล็อกกี้นะครับผมล็อกกี้สายหล่อเป็นไง โอเคอย่างหล่อครับชอบมากเลยเทรลเลอร์ ล็อกกี้ครับล็อกกี้ โอเคนี่ครับผม วันนี้เอารถเกี่ยวไปคันเดียวพอแล้วนะครับโอ้เหลือเฟือครับ แค่สามไร่เองจิ๊บๆนะครับแหม ไปครับทุกคน เดี๋ยวเราเอาเอ่อบันไดขึ้นก่อนนะ โอ้เดี๋ยวขอปรับอันนี้ก่อนปรับมุมก่อนปรับมุมมอง นี่ โคตรเฟี้ยวนะครับ โอเคได้แล้วนะครับผมไปเราเดี๋ยวเราเอาอันนี้ขึ้นก่อนไอ้บันได โอเคครับผมไป let's go let's go ไม่หล่อจริงเลยนะครับรถเกี่ยวก็หล่อเทรลเลอร์ก็หล่อนะครับสุดยอด อันนี้ก็สนับสนุนมาครับน้อยเกม <laughs> น้อยเกมสนับสนุนมาครับ <laughs> เกี่ยวข้าวริมทะเลครับผมปลูกข้าวริมทะเลนะครับไม่รู้ว่ามันจะเป็นไปได้หรือเปล่านะ ในชีวิตจริงนะแต่ว่าในเกมนี้คือมันเป็นไปได้นะทุกคน เกี่ยวข้าวริมทะเลครับทุกคนดูดิ สุดยอดนะครับบรรยากาศนี่เป็นไง ปลูกข้าวครับปลูกข้าวบนเอ่อหมู่เกาะนะครับ นี่สุดยอด ดูดิดูดิอันนี้ก็ด้านซ้ายมือก็จะเป็นทะเลนะครับเป็นทะเล นี่ครับผม มีแต่นาข้าวนะครับแล้วก็เอ่ออะไรก็ไม่รู้นะ ปลูกอะไรบ้างก็ไม่รู้นะ เนี่ยเดี๋ยวเราจะไปเกี่ยวไร่ที่เอ้ยเราจะไปเกี่ยวนาที่อยู่สุดท้ายเพื่อนเลยนะ มันจะอยู่สุดท้ายเพื่อนเลยนะครับ โอเคอันนี้ก็น่าจะเป็นข้าวโพดมั้งเนี่ยขวามือเนี่ยใช่ไหมน่าจะเป็นข้าวโพดนะครับ โอ้โหเป็นไงเฟี้ยวจัดนะครับปลูกข้าวริมทะเลสุดยอดนี่เจ๋วจริงเลย นี่บรรยากาศดีๆเลยนะครับ โอ้โหเกี่ยวข้าวริมทะเลได้บรรยากาศด้วย โคตรจ๊าบ นี่ถ้าเจองานแบบนี้นี่มาเกี่ยวทุกวันอ่ะ <laughs> สุดยอดครับชอบมากเลย นี่เดี๋ยวเราเอาบันไดลงก่อนนะครับ เมื่อวานครับไปฉีดวัคซีนมานะครับก็เลยไม่ได้ลงคลิปนะครับก็ย้ายมาลงอีกวันหนึ่งแทนนะครับผมนี่ โอเคครับไปเดี๋ยวเราเอารถเกี่ยวลง โอ้โหเสียงท่อนี่มันลั่นได้ใจจริงเลย โคตรเท่ครับผมรถเกี่ยวโคตรเท่ เออเท่จัดนะครับรถเกี่ยวเรา เจริญพิมายเอ้ยไม่ใช่พิมายเจริญการช่าง <laughs> เรียกผิดเรียกถูก <laughs> นี่ผมนี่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 เขียนว่าอะไรวะ พิมายเจริญการช่างอ่าอันนี้ก็น่าจะเป็นชื่อครับ ชื่อทีมงาน สุดจัดนะครับทีมงานนี้รถสวยๆโอ้สวยมากเลยนะครับ เกี่ยวข้าวครับสามไร่นะครับผมน่าจะเกี่ยวเสร็จอยู่นะคลิปนี้เพราะว่ามันไม่เยอะนะเกี่ยวเสร็จอยู่ ต้องรีบครับต้องรีบตอนนี้ก็เป็นเวลาเก้าโมงนะครับเก้าโมงก็ประมาณสิบโมงก็เสร็จแล้วมั้งเนี่ยเกี่ยวแป๊บเดียวนะครับ เกี่ยวแป๊บเดียว โอ้งานแค่นี้จิ๊บๆนะครับผมพัฒนามือ ยิ่งบรรยากาศดีๆแบบนี้ครับโอ้โหชิลจัด เฟส ท่ออย่างลั่นนะครับทุกคน ดูดิ ท่อลั่น เกี่ยวข้าวหอมมะลินะครับข้าวหอมมะลิ ไม่รู้ว่าใช่หรือเปล่านะก็จินตนาการเอาแล้วกันนะ <laughs> ต้องจินตนาการเอานะเล่นเกมจะเอาแบบสมจริงไม่ได้นะทุกคน <laughs> โอ้โหสุดยอดนะ โอ้โหรถเกี่ยวรถเกี่ยวเกี่ยวซิ่ง มาครับผม นี่ภายในก็ประมาณนี้นะมันจะมีอีกคันนึงติดเครื่องเสียงมาอยู่อันนั้นผมก็ไม่ได้เอามานะ อีกคันนึงอ่ะอีกคันนึงมันจะติดเครื่องเสียงมาด้วย แต่ว่าผมเอาคันที่ไม่ได้ติดมานะครับ นี่ มุมนี้โคตรเท่เลย โอ้เกี่ยวแป๊บเดียวจะหมดแล้วนะครับแป๊บเดียว ปลูกข้าวบนเกาะ ริมทะเล ถ้าในชีวิตจริงผมว่าไม่น่าเกิดนะไม่น่าเป็นไปได้นะถ้าปลูกข้าวริมทะเลจริงไหม เออปลูกข้าวริมทะเลในชีวิตจริงมันไม่น่าเป็นไปได้นะหรือว่าเป็นไปได้นะผมก็ไม่รู้นะ เฮ้ยทุกคนดูดิ เชี่ย คนเป็นไรวะเนี่ยเอเลี่ยนเหรอเอเลี่ยนมาขับรถเนาะเฮ้ยทุกคนดูดิโอ้โหแม่งเอเลี่ยนมาขับรถเกี่ยว โอ้โห เช็ดเข้ ดูดิมันน่าจะบั๊กนะทุกคนดูดิ บั๊กอะไรสักอย่างเนี่ยเลยนะดูดิ เหี้ย ไม่นึกว่าเอเลี่ยน เออ โคตรจ้าบครับ <laughs> เอาเอเลี่ยนมาขับรถเกี่ยว โอ้โหตกใจหมดเลย เห็นมือเห็นแขนนี่ตกใจหมดเลย มันน่าจะบั๊กนะน่าจะบั๊ก บั๊กตอนทำมอสแน่เลย อุ้มใหญ่ครับคันนี้อุ้มใหญ่ ใหญ่มากนะครับใส่ได้เยอะนะครับ เกี่ยวเกือบหมดแน่เลยผมว่านะน่าจะเกี่ยวเกือบหมด โอ้โหแม่งเห็นหน้าคนขับแล้วแม่มันสุดยอดจริงเลยดูดิ เฮีย นึกว่าเอเลี่ยนโอ้โหแม่ง มันบั๊กนะครับมันบั๊ก อย่าไปครับผมวันนี้อากาศดี ไม่มีฟ้าไม่มีฝน เกี่ยวข้าวแบบชิวๆอ่า ขับภายในบ้างขับภายนอกบ้างนะครับ เฮ้ยเกี่ยวไม่หมดว่ะ เฮ้ยพลาดได้ไงวะเนี่ย เกี่ยวข้าวไม่หมดครับทุกคน เมื่อกี้นะ มันชอบเหลือนะเดี๋ยวเราค่อยมาเล็มเอาทีหลังนะครับ ข้าวกำลังสวยพอดีเลยข้าวหอมมะลิ เกี่ยวหมดนี่น่าจะ ได้ประมาณอุ้มหนึ่งแล้วก็อีกครึ่งครึ่งอุ้มประมาณนี้นะ เดี๋ยวเราเอาสิบล้อมาใส่นะครับ นี่เดี๋ยวเราใกล้ๆเต็มนะเดี๋ยวเราก็เดี๋ยวเดี๋ยวให้ลูกน้องขับนะครับเดี๋ยวให้ลูกน้องขับเดี๋ยวให้มันใกล้เต็มก่อนแล้วเราก็ไปเอาสิบล้อมาครับ สิบล้อนี้จอดอยู่ ลานจอด วี ไอ พี นะครับนี่สิบล้อเดี๋ยวก็รู้นะว่าจอดอยู่ที่ไหนนะ ลานจอด วี ไอ พี ครับลานจอด วี ไอ พี <laughs> เดี๋ยวก็รู้นะทุกคน บอกเลยครับโคตร วี ไอ พี เลย ลานจอดสิบล้อ <laughs> ไม่มีใครเขาทำกัน เอ้าเหลืออีกแล้ว เอ้เกี่ยวชอบเกี่ยวข้าวให้หมดเกี่ยวข้าวเบี้ยวเองเปล่าเนี่ย เออคิดว่าพี่เกี่ยวข้าวเบี้ยวอ่ะทุกคน นี่ ต้องเอาแบบว่าเอาให้หมดนะครับนี่เราเป็นคนทำงานละเอียดนะ เดี๋ยวถ้าเกี่ยวหมดนี่เดี๋ยวรอบหน้าไม่มีใครจ้างเนี่ยตกงานนะครับ <laughs> เดี๋ยวตกงาน ไม่ได้ไม่ได้เราต้องแบบทำงานให้ละเอียดอะไรอย่างนี้นะ โอ้จะทำงานง่ายไม่ได้นะเออ ต้องแบบเก็บให้ทุกซอกทุกมุมนะครับอืมทำงานมักง่ายไม่ได้เดี๋ยวไม่มีใครจ้าง เดี๋ยวไม่มีงานเดี๋ยวไม่มีเงินแต่งรถอีกโอ้โห เราต้อง ทำให้มันละเอียดนะครับ โอ้ยโอ้ย โอ้โหเลี้ยวไม่ทันรถแรงจัดนะครับ <laughs> รถแรงจัดนะครับผมเลี้ยวไม่ทัน โอ้นี่ขนาดไป remap มาเนี่ยแรงจัดนะครับ รถเกี่ยวซิ่งครับผมนี่เป็นไง เกี่ยวซิ่งเกี่ยวซิ่ง remap ท่อลั่นนะครับ ผมโคตรชอบเสียงท่อมากเลย เสียงท่อมีมันคือแบบว่ายังไงอ่ะ มันคล้ายๆแบบมันมันจะมีเสียงหวีดด้วยอ่ะเออผมชอบตรงนี้อ่ะ ไอเสียงเหมือนรถแต่งอ่ะ เสียงเหมือนพวกเอ่อรถกระบะแต่งอ่ะพวกวีดวีดอ่ะ โคตรชอบเลย โอ้ยจะคว่ำไหมวะเนี่ย <laughs> ไต่เขาครับรอบนี้เราต้องเกี่ยววนแล้วแหละนะครับปีนเขาไม่ได้นะเดี๋ยวคว่ำ <laughs> โอ้ เอ้ยเดี๋ยวเราถอยไปเกี่ยวตรงนี้ก่อนเราเกี่ยวมาไม่หมดนะเมื่อกี้นะ นี่ไม่ได้ไม่ได้เหลือตอเดียวเราก็ต้องแบบว่าย้อนกลับมาเกี่ยวนะครับเราจะปล่อยเราจะไม่ปล่อยให้เหลือสักต้นหนึ่งนะเวลาเราเกี่ยวข้าว เออเราต้องเก็บทุกซอกทุกมุมนะครับนี่ ไม่ได้นะครับต้องเก็บให้หมดนะครับ เดี๋ยวเจ้าของนาด่าเกี่ยวข้าวอะไรวะเออ นี่ครับผม มุมนี้โคตรเท่เลย สวยจัดเลยครับ เฮ้ยข้าวใกล้เต็มแล้วว่ะทุกคนเดี๋ยวเราให้ลูกน้องขับนะครับ นี่ข้าวได้ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วเอ่อใกล้เต็มอุ้มแล้วนะครับเดี๋ยวเราจะ เอ่อจ้างจ้างลูกน้องขับนะครับจ้างลูกน้องขับแล้วเราก็จะไปเอาสิบล้อมานะครับ นี่เดี๋ยวปล่อยให้ลูกน้องขับไปก่อนนะครับ ทุกคน นี่ปล่อยให้มันขับไปก่อนนะ เดี๋ยวเราก็ไปเอาสิบล้อมานะครับนี่ โอเคเดี๋ยวเราไปเอาสิบล้อมาครับอันนี้เราปล่อยให้ลูกน้องขับแล้วนะ ไปเดี๋ยวเราไปเอาสิบล้อมากันวับกันเลย ปั๊บ นี่นี่ครับผม เห็นไหมที่จอด วี ไอ พี <laughs> โอ้โหเป็นไงสุดยอดไม่มีใครทำกันนะเนี่ย โอ้โห ที่จอด วี ไอ พี นะครับที่จอดริมทะเล <laughs> โอ้โหสุดยอดที่จอดเขานะ ไปครับนี่จีก้าหล่อๆนะครับคันนี้ โอ้โหสวยจัดนะครับว้าบรถซิ่งครับโอ้ยโอ้รถแรงครับรถแรง เกือบล่อเสาไฟซะแล้ว <laughs> สุดแล้วก็ remap มานะครับคันนี้ remap มาครับแรงจัด ไม่ครับผม จีก้าครับตัวสามหกศูนย์แปลงหน้าจีก้า ตัวแรงครับตัวแรง ท่ออย่างลั่นนะครับทุกคนดูดิ บีแต่สามชาเลยนะเนี่ยคันนี้ โหนี่ภายในครับภายในก็มีดิฟฟี่ บรรยากาศโคตรดีเลยว่ะทุกคน ริมทะเลนะโอ้โหบรรยากาศดีจัด ถ้าในชีวิตจริงมีแบบนี้นะคือโอ้โหเกี่ยวข้าวไปด้วยได้เที่ยวทะเลไปด้วยนะครับเกี่ยวข้าวเสร็จครับโอ้โหโดดลงทะเลเลย <laughs> เออ เกี่ยวข้าวครับอาบน้ำที่ทะเลเลย <laughs> สุดยอดครับไปครับเดี๋ยวเรา ขับเข้าไปมั่งเลยนะ เดี๋ยวเราค่อยไปเอารถเกี่ยวมานะครับรถเกี่ยวก็เต็มแล้วแหละนะครับลูกน้องจอดรอตรงโน้นแหละ เอ๊เทเลอร์เรา นี่ครับไป เต็มแล้วนะครับโอ้โห เต็มอุ้มพอดีเลย เดี๋ยวเราไปเทใส่สิบล้อครับอ่า ไปใส่สิบล้อกัน ข้าวหอมมะลินี่ครับ เกี่ยวเสร็จงานนี้ก็เหลืออีกหลายคิวเลยนะครับโอ้โหเขาติดต่อไว้นะให้ไปเกี่ยวข้าวครับ กำลังแบบว่ายังไงอะแย่งรถเกี่ยวข้าวอะไรช่วงนี้ ช่วงฤดูกาลเกี่ยวข้าวครับรถเกี่ยวข้าวมีน้อยนะครับเอเขาก็โทรมาจองคิวนะครับผมเดี๋ยวเราก็ค่อยไปตามคิวแล้วกันนะ นี่ครับเราเสร็จไร่นี้แล้วก็เดี๋ยวค่อยไปไร่อื่นกันนะ มีเยอะนะครับอ่ามีเยอะ เกี่ยวข้าวริมทะเลครับ เป็นเมืองเล็กๆนะครับเมืองนี้นะผมลงมอดแมปมา เป็นเมืองเมืองไม่ใหญ่นะไม่ใหญ่เหมือนอันอื่นนะ เมืองกำลังแบบว่าพอดีเล่นอ่ะเออ มันได้บรรยากาศริมทะเลไงมันก็เลย ยังไงผมก็พูดไม่ถูก โอเคหมดแล้วนะครับ ไปเดี๋ยวเราไปเกี่ยวต่อกันอีกนิดเดียวเองเนี่ยใกล้เสร็จแล้วเฮ้ยมีเรือตรงนู้นด้วย เรือเขากำลังขนสินค้าแน่เลย ไปครับทุกคนไปเกี่ยวต่อกันนะครับนี่ให้ลูกน้องเอ่อให้ลูกน้องไปดูข้าวแล้วกันนะ เอ่อเราก็มาขับรถเกี่ยวนะครับ นี่โอเคไป เราไม่รอช้านะครับเกี่ยวเองไวกว่านะ นี่เกี่ยวเองนะครับสิบโมงแล้วนะครับก็ไม่น่าเกินสิบเอ็ดโมงนะถ้าเราเกี่ยวเสร็จหมดนี่นะ อีกนิดเดียวเองเนี่ยเอออีกอีกวิ่งวิ่งอีกไม่กี่รอบเองเนี่ยเออ วิ่งอีกไม่กี่รอบก็หมดแล้วนะครับ ทีหน้ารถเกี่ยวเรามันรถเกี่ยวแรง โอ้โหแม่งสภาพดูดิ <laughs> สภาพรถเกี่ยวแม่งเออไม่ใช่สภาพคนขับเนี่ยแม่งนึกว่าเอเลี่ยนชิบหาย <laughs> โอ้โห นึกว่าเอเลี่ยนนะครับตกใจเลยมองเห็นจะตกใจเลย <laughs> โอเคอู้จะคว่ำมาวะเนี่ยโอ้ชิบหายแล้ว <laughs> โอ้โหคว่ำแล้ววะเนี่ย ไม่คว่ำครับ โอ้มีเรือขนส่งตู้คอนเทนเนอร์ด้วยตรงนู้น โอ้สุดยอดสุดยอด เดี๋ยวเร็วๆนี้มี mod แจกนะครับเป็น mod เอ่อ mod เออะไรวะผมก็นึกไม่ออก เอ้ยอันนี้ mod รถหกล้อนะครับเป็น mod รถหกล้อผมได้ทำนะครับได้ทำเสร็จเมื่อวานนะครับรถ เอ่อมันเป็นหกล้อแต่งแนวญี่ปุ่นนะครับเป็นหกล้อฮีโน่ห้าร้อยนะครับ สีเหลืองนะครับเป็นหกล้อใหญ่สวยมากนะครับเดี๋ยวผมจะมาแจกให้เล่นกันนะครับก็ถือว่าผมแจกเป็นของขวัญวันเกิดของผมแล้วกันนะครับอ่า เมื่อวันที่ยี่สิบสามที่ผ่านมานะครับก็เป็นวันเกิดของผมนะครับ ก็อ่ะเดี๋ยวทำรถแจกเป็นของขวัญเล็กๆน้อยๆให้น้องๆได้เล่นกันนะครับ ก็สำหรับใครที่อวยพรให้ผมนะครับก็ขอขอบคุณมากๆเลยนะครับขอบคุณน้องๆทุกคนนะครับผม อ่าที่ร่วมอวยพรวันเกิดให้ผมนะครับก็ขอให้ทุกคนนะครับสุขภาพร่างกายแข็งแรงนะครับผม ปราศจากโรคโควิดนะครับอ่าขอให้ปลอดภัยจากโรคโควิดทุกๆคนทุกๆท่านนะครับขอให้มีความสุขความเจริญนะครับใครที่อวยพรให้ผมนะครับก็ขอให้ย้อนกลับไปครับหาเท่าตัวเลยนะครับผม โอเคก็ขอบคุณมากๆเลยนะครับ โอเคเราเกี่ยวข้าวกันต่อนะครับอ่า เราไม่รอช้านะใกล้จะเสร็จแล้วนะครับเราต้องเสร็จก่อนสิบเอ็ดโมง เราต้องทำเวลาครับเราต้องทำเวลาแล้วก็ไปต่อคิวอื่นกัน เพราะว่าเอ่อลูกค้าติดต่อมาค่อนข้างที่จะเยอะนะครับติดต่อมาเกี่ยวข้าวนะครับเดี๋ยวรอบนี้เราเกี่ยววนเลยแล้วกันนะผมว่า เดี๋ยวเราเกี่ยววนนะครับเพราะว่ามันกลับรถไม่ได้แล้ว กลับรถไม่ได้แล้วนะก็เดี๋ยวเราต้องเกี่ยววนแบบนี้แหละนะครับถ้ากลับรถเนี่ยมีหวังคว่ำอ่ะ <laughs> ดูดิมันเป็นภูเขานะครับมันกลับรถไม่ได้นะ ถ้ากลับบนนั้นคว่ำแน่นอนนะ <laughs> เดี๋ยวเดือดร้อนรถเครนอีกนะครับ <laughs> เอารถเครนมายกรถเกี่ยวอีก ได้นะครับ ต้องปลอดภัยไว้ก่อนนะ ไม่เสี่ยงนะครับ ไม่เสี่ยง นี่เดี๋ยวเราปาดมุมออกก่อนนะครับ วิธีการเกี่ยวข้าวครับ เขาต้องปาดมุมก่อนนะ นี่โอเคนะครับ โอ้ยโดดโดด ตรงนี้น่าจะเกี่ยวไม่โดนนะเมื่อกี้เพราะมันโดดข้ามครับ ไม่เป็นไรเดี๋ยวเราค่อย เอ่อ เดี๋ยวเราค่อยวนมาเกี่ยวรอบหลัง เอาตรงนี้ก็เกี่ยวไม่หมดอีก รอบหลังครับ รอบหลัง เดี๋ยวเราค่อยเก็บรอบหลัง ไม่ได้ เราต้อง เราต้องเกี่ยวให้หมดนะครับ เราต้องเก็บให้หมดทุกต้น ให้เหลือไม่ได้นะ เดี๋ยวเจ้าของนาด่าครับ <laughs> เดี๋ยวบอกว่าเกี่ยวข้าวไม่หมดเลย เดี๋ยวยุ่งอีกนะครับ <laughs> เฮ้ยน่าจะอีกประมาณ กี่รอบวะ สองรอบ สองรอบ สามรอบน่าจะหมดนะครับ ผมว่านะ ใกล้แล้วนะครับ ผมใกล้แล้ว ใกล้เสร็จแล้ว ประมาณสองรอบ สามรอบ ประมาณนี้นะ วิ่งขึ้นวิ่งลงแล้วก็วิ่งขึ้นอีกรอบหนึ่ง แค่นี้น่าจะหมดอยู่ผมว่านะ ประมาณนี้ วันนี้กินหมูนะครับ งานนี้กินหมู สามไร่เบาๆ สามไร่ชิวๆครับ เกี่ยวข้าวริมทะเล เดี๋ยวรอผมติด Wi-Fi ผมจะเอ่อกลับมาไลฟ์สดแล้วนะทุกคน เดี๋ยวให้ผมติด Wi-Fi ก่อนนะ เดี๋ยวผมจะมาไลฟ์สดนะครับ ตอนนี้เน็ตผมมีปัญหานะ คือเวลาผมเข้า Discord แล้วมันหลุดอ่ะ มันหลุดเองอัตโนมัติอ่ะ ตอนนี้เน็ตผมมีปัญหาอยู่ เดี๋ยวเรา เดี๋ยวเราผมติด Wi-Fi ก่อนประมาณสิ้นเดือนนะครับ ประมาณสิ้นเดือน สิ้นเดือนนี้นะครับ ผมก็ติด Wi-Fi ละ ก็เราจะได้ไลฟ์สดกันนะครับ ตอนนี้ที่ผมเคยไลฟ์สดไปผมใช้เน็ตมือถือนะ แล้วก็มันมีปัญหานะครับ มันหลุดบ่อยมากนะครับ เวลาผมเข้า Discord นะ ไม่รู้เป็นอะไรนะ แต่ว่าเวลาผมเล่นปกติเนี่ย มัน มันเล่นได้เว้ยทุกคน มันเล่นได้ แต่ว่า พอเวลาผมเข้า Discord เนี่ย มัน ยังไง มัน มันหลุดเลยอะ เน็ตมันหลุดออกไปเลยอะ ผมก็เลยแก้ปัญหาโดยการติด Wi-Fi เลยนะครับ จริงๆแล้วก็ว่าจะติดนานแล้วแหละ แต่ว่า เออมันสถานการณ์โควิดอะนะ ก็มันยุ่งยากนะครับ หลายอย่างนะครับ กลัวโควิดก็กลัวนะครับ ก็ ก็เลยแบบว่าหาโอกาส ผมก็เลยซื้อไอ้นี่ไง เราเตอร์มาติดเอาเองเลยนะครับ เราเตอร์ Wi-Fi ติดเองแม่งเลยนะครับ <laughs> แล้วก็เอาซิมมาใส่เอา ประมาณนี้นะ เราก็จะมาไลฟ์สดกันนะครับ นี่เราต้องเก็บให้หมดนะครับ นี่ตรงนี้อีกอันนึง โอเค เสร็จแล้วนะครับผม โอ้ เสร็จงานไว อ้าว เกือบลืมตรงนี้ <laughs> เมื่อกี้มองไม่เห็นตรงนี้นะ โอ้โห เกือบลืมไปเลยนะเนี่ย ตรงนี้เนี่ย โอเค หมดแล้วนะครับ เดี๋ยวเราเอาข้าวไปใส่สิบล้อกัน เสร็จแล้วนะครับผม เสร็จแล้ว เสร็จไวนะครับ ไอ้เรือมันวิ่งมาถึงนี่แล้วว่ะ แป๊บเดียวนะ นี่ ชวบเป็นไง อ้าว ไม่ตรง โอเค นี่ เสร็จสิ้นภารกิจนะครับ เดี๋ยวรอมันใส่ข้าวก่อนนะ แล้วเราก็เอาเทรลเลอร์ขึ้นรถ เอ้ย เอารถเกี่ยวขึ้นเทรลเลอร์ <laughs> อย่าพูดผิด <laughs> โอ้ย พูดไปพูดมาก็ลิ้นพันกันนะ เวลาพูดหน้าคอมหรือว่าพูดหน้าไมค์เนี่ยมันก็ต้อง เอ่อ ต้องใช้สติในการพูดนะ สำหรับผมนะ <laughs> ไม่รู้เป็นไรนะ คือผมต้องมีสติตลอดเวลาเวลาพูด ไอ้เวลาพูดหน้าไมค์อ่ะ ถ้าหลับหูหลับตาพูดนี่คือแบบ พูดลิ้นพันกันอ่ะ จริงๆ โอเค เดี๋ยวเราเอารถเกี่ยวนะครับ ไปขึ้นรถเทรลเลอร์กัน นี่รถเทรลเลอร์ก็เปิดไฟเลี้ยวไว้นะครับ <laughs> จริงๆแล้วมันก็ปิดไม่ได้นะ <laughs> โอเค พับอุ้มไว้แล้วนะ พิมายเจริญการช่างนะครับ รถเกี่ยวคันนี้นะ นี่ โอเค แล้วเราถอยรถขึ้นกัน เฮ้ย เราเสร็จก่อน สิบเอ็ดโมงเว้ย นี่ครับ ถอยขึ้นแบบมืออาชีพเลย รอบเดียวจบนะครับ แน่ เป็นไง ถอยขึ้นแบบเซียนนะครับ โอเค น่าจะตรงแล้วแหละนะครับ ชวบ นี่ โอ้โห มุมนี้โคตรสวยนะ เทรลเลอร์สวยๆบวกรถเกี่ยวสวยๆนี่คือแบบมันเข้ากันมากนะครับ เวลาเราจะถ่ายรูปนะ ดูดิ สวยมากนะครับ โอ้โห รถเกี่ยวแต่งบวกเทรลเลอร์แต่งนะครับ มันเป็นอะไรที่เข้ากันมากเลย โอเค ได้แล้วนะครับผม ขอเก็บสักภาพหนึ่งแล้วกันนะ ขอเก็บภาพก่อน เฮ้ย บรรยากาศโคตรดีเลย โอเคครับผม สำหรับคลิปนี้ผมก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับ ถ้าใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม แล้วก็ที่สำคัญอย่าลืมกดกระดิ่งนะครับ เพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆนะครับ โอเค สำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับ บ๊ายบาย